ยกที่3
สวัสดี FC แฟนบอลมวยทุกท่านครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับขอคนละหนึ่งไลค์ครับมาเวทีไทยไปฝากครับมาแล้วน้ำเงินเดินเข้ามาเตะขวาก่อน แดงว่าไงครับแดงก็ยังไม่ได้เร่งมากครับอาศัยจังหวะเตะขวาขวามาซ้ายคืนครับโอ้โหกำลังใส่กันหนักๆเลยครับมวยคู่นี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์นะครับเจอกับทางเพชรสยามจอพัทยาครับ ในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรพยัคฆ์จิ๋วนี่รุ่นพี่ครับ เพชรสยามไม่ต้องบอกว่ารุ่งขึ้นมาครับรูปร่างช่วงชกก็ความโย่งความยาวนี่อยู่เพชรสยามนะครับมันใจเตะขวาครับเดินเข้าไปครับมีศอกอ้าวไล่แขนมาพยัคฆ์จิ๋วจับคอคล้องไล่แขนมุดในจับไม่ได้ล็อกคิมล็อกอยู่ครับ เสียบซ้ายเอาตีซ้ายคืนไล่แขนครับดูรุ่นพี่ไล่แขน หาจังหวะเขากัดสาดซ้ายครับแผงเข่าซ้ายไปสำหรับเพชรสยาม พยัคฆ์จิ๋วว่ายังไงครับ เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ชมนะครับนี่คือศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชร16 ตุลาครับโอ้โหต่อยหมัดฟันศอกอ้าวเสียบซ้ายครับหนึ่งทีครับพยัคฆ์จิ๋วตีซ้ายคือเพชรสยาม พยัคฆ์จิ๋วว่าไงครับมุดมัดฟัดรัดไล่เสียบขวา อ้าวตีคืนเหมือนกันครับคนละดอกคนละทีเสียบซ้ายครับอ้าวเสียบคืนซ้ายมาซ้ายคืนครับเสียบซ้ายอีกหนึ่งทีครับพยัคฆ์จิ๋วอ้าวเพชรสยามตีซ้ายไล่แขนมามุดมัดฟัดรัดดูใครแกร่งกว่ากันครับไล่แขนนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยครับสำหรับมวยไทยครับดูครับขีบปีกเอาไว้ขีบปีกเอาไว้ เดินเข้าหาเก็บขาให้อยู่ครับ กรรมการลากมากลางเวทีใส่กันต่อครับ พยัคฆ์จิ๋วฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามฝ่ายน้ำเงิน พยายามจะเดินเบียดแต่ท้าสู้วงในแล้วครับ ท้าสู้วงในเสียบซ้ายครับอาศัยความยาวครับฝ่ายน้ำเงินเตะขวาไปโอ้โหโดนต่อยหน้าเอ้า เบียดมาอีกเสียบซ้ายเสียบซ้ายคนละดอกคนละที บืนครับหาจังหวะกรรมการกดแล้วก็แยกครับมาสู้กันที่กลางเวทีครับ มาครับพยัคฆ์จิ๋วถอยมาบ้างครับตั้งรับพักตั้งแต่เสียบซ้ายครับ ตีซ้ายครับเพชรสยาม ยังไงครับ ยังไงเสียบซ้ายอ้าวหนึ่งที่ตีซ้ายขึ้น ไปครับค่อยๆเคาะไปครับ ตีซ้ายเสียบเอ้า โอ้โหน่าจะจังหวะยังไงครับดูครับ ตีซ้ายเข้าไปก่อนครับแล้วก็เสียบคืนจังๆครับแล้วก็ลูดลงเลยครับ ดูภาพชัดๆอีกหนึ่งทีครับ นี่ครับตีซ้ายไปก่อนครับแต่ว่าโดนลูกนี้ครับเต็มๆครับ แล้วก็ลูดลงมาเลยครับ โอ้โห โดนอะไรครับ โดนเข่านี่แหละครับ เป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับยินดีกับคนชนะครับมีน้ำใจเป็นนักกีฬาและนี่คืออีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับฝากกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักมวยครับพอกันไม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสู่ทุกคนเจอกันคลิปต่อไปครับ